มาครับ มากองรวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้ทราบเครื่องมือ AI ของธุรกิจยูนิคอร์นนะครับว่าเครื่องมือ AI ของธุรกิจยูนิคอร์นเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เครื่องมือ AI ของธุรกิจยูนิคอร์นนะครับผมก็ประดิษฐ์มาเพื่อทุ่นแรงนะครับผมให้การทำงานเองเนี่ยมันเรียบร้อยราบรื่น และก็วิเคราะห์สถานการณ์เองเนี่ยได้ทันสถานการณ์และสรุปทำบทสรุปออกมาเพื่อให้เราได้รู้ว่าเราจะต้องไปทำงานอะไรต่อเนี่ยครับคือรูปแบบง่ายๆของระบบ AI แล้วจักรวาลของ AI เองเนี่ยก็มีอยู่หลากหลายหลายๆตัวมากเลย แต่ AI ที่จะฉลาดที่สุดเองเนี่ยมันไม่มีนะครับ ไม่มี AI ที่ฉลาดที่สุด แต่ AI เองเนี่ยนะครับผมถูกประดิษฐ์มาด้วยคน นั่นหมายถึงว่าคนกลุ่มนั้นเนี่ยต้องเข้าใจอุตสาหกรรมของอุตสาหกรรมที่ตัวเองอยู่พอสมควรนะครับ จึงสามารถที่จะออกแบบเครื่องมือ AI ออกมาได้นะครับ ทีนี้เครื่องมือ AI ของนักธุรกิจยูนิคอร์นจะได้ใช้เองเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ item ที่ 1 ก็คือ AI Chatbot AI Chatbot เองเนี่ยนะครับผมออกแบบมาด้วย pain point ที่ว่าธุรกิจที่เป็นธุรกิจผู้คนเองเนี่ยจะเป็นธุรกิจที่ มีข้อมูลเยอะแยะมากมายนะครับพอมีข้อมูลเยอะแยะมากมายเองเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันการแบกโหลดข้อมูลกับบุคคลบุคคลเดียว ก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปจัดสรรไว้ในระบบ AI และถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลอะไรเองเนี่ยเราก็แค่เอานิ้วไปจิ้มจิ้มจิ้มนะครับผมเครื่องมือ AI นี้มันง่ายยังไงครับ AI ตัวที่ 1 ก็คือ AI Chatbot เปรียบเสมือนเลขาครับ เวลาเราขออะไรขอแผนธุรกิจเราก็ให้ ขอสินค้านะครับเขาก็ส่งไปให้ ขอห้องเรียนธุรกิจเขาก็ส่งไปให้ ขอข้อมูลต่างๆนานาแฟ้มสปอนเซอร์แฟ้มแคตตาล็อกนะครับเราก็จะจัดส่งไปให้นะครับผมในลักษณะที่เรียกว่าเป็นลิงก์นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยวิธีการทำงานนะครับผมก็ง่ายดายมากๆเลยอ่ะเราไปจำลองเหตุการณ์กันดู อย่างเช่นนะครับถ้าเกิดนักธุรกิจยูนิคอร์นท่านไหนเองเนี่ยนะครับรู้แล้วว่ามี AI Chatbot ตัวนี้นะครับอยู่ในกลุ่ม น้องเขาเนี่ยมีชื่อว่า Smart Unicorn AI นะครับเราเนี่ยสามารถกระตุ้นน้อง Smart Unicorn AI โดยพิมพ์คำว่า ask ครับ ASK ซึ่งเป็นตัวเล็กหมดเลย แล้วก็กดส่ง หลังจากนั้นเองเนี่ยน้องก็จะส่งคำถามมาให้ที่เราโดนถามบ่อยที่สุดนะครับ อย่างเช่น ข้อมูลธุรกิจยูนิคอร์นสินค้าที่พร้อมจัดจำหน่าย แผนธุรกิจเป็นยังไงนะครับ ห้องเรียนอยู่ไหนนะ ห้องเรียนเริ่มต้นธุรกิจนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อธุรกิจยูนิคอร์นต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ในวันที่ก่อนคนจะตัดสินใจทำธุรกิจยูนิคอร์นเนี่ยคุณก็ต้องตัดใจก่อนว่าธุรกิจนั้นเองเนี่ยมีข้อมูลจัดเก็บไว้เรียบร้อยไหมหรือว่าคุณจะต้องไปใช้อิทธิฤทธิ์ส่วนตัวของตัวเองในการไปกวาดหาข้อมูลมาแล้วก็มาขยุมขยุมรวมกันแล้วอยู่ในแม่ทีมคนเดียว เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในธุรกิจยูนิคอร์นนะครับเราจัดเรียงข้อมูลไว้ให้หมดแล้ว รวมไปถึงสื่อโฆษณาออนไลน์ทั้งหมดนะครับวิธีการใช้งานก็ไม่ได้ยากครับชอบเมนูไหนกดตรงนั้น อยากรู้เมนูไหนกดตรงนั้น หลังจากเรากดเสร็จแล้วเองเนี่ยสมมติอยากจะรู้ข้อมูลนะครับผมของธุรกิจยูนิคอร์นพอเรากดปุ๊บเสร็จแล้วเองเนี่ย AI Chatbot ที่เป็นเลขาเขาก็จะส่งข้อมูลให้คุณเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยธุรกิจยูนิคอร์นนะครับพูดง่ายๆเลยว่าตั้งแต่วันที่คุณสมัคร คุณจะมีเลขาเป็นของตัวเองนะครับเพื่อป้องกันอะไรรู้ไหมครับในธุรกิจที่เป็นผู้คนเองเนี่ยปัญหาในการทำธุรกิจผู้คนก็คือ คนนั้นอยากได้แผน คนนี้อยากได้ข้อมูลบริษัท คนนั้นอยากได้สินค้าคนนี้อยากได้รายละเอียดนั่น คนนั้นอยากได้รายละเอียดนี่ แล้วมักมาขอในจังหวะไม่ตรงกัน มันทำให้เรารู้สึกลุงลังเป็นลุงลัง business นะครับ แต่สำหรับธุรกิจยูนิคอร์นเองเนี่ย เราเป็น AI Business อย่างแท้จริง อันนี้คือ AI Chatbot ตัวที่ 1 ของเรานะครับผม ซึ่งเป็น AI ที่เปรียบเสมือนเลขา คอยตอบเขาก็จะส่งข้อมูลให้อย่างที่เราอยากได้เนี่ยครับ หลังจากน้องส่งลิงก์ให้แล้วเองเนี่ย เราก็จะสามารถเข้าไปดูในลิงก์นั้นได้นะครับ แล้วลิงก์เนี่ยก็จะอธิบายนะครับ ถ้าเกิดเราชอบเป็นข้อมูลอ่านนะครับ เป็นหลักฐาน น้องก็จะส่งข้อมูลอธิบายเป็นหลักฐานให้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราชอบเป็นคลิปวิดีโอ ก็จะมีเป็นคลิปวิดีโออธิบายข้อมูลแบบสั้นๆ ให้นะครับ ภายใน 3 นาที 4 นาทีทำให้เราเข้าใจธุรกิจยูนิคอร์นเนี่ยได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะครับ เราสามารถ Copy ลิงก์ตรงนี้ส่งไปให้ prospect หรือผู้มุ่งหวัง หรือคนที่กำลังสนใจทำธุรกิจยูนิคอร์นได้ด้วยในขณะที่เขาเองเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มนี้นะครับ ต่อมาครับผมก็คือ สื่อผมเชื่อเลยว่าสื่อออนไลน์ต่างๆ ธุรกิจออนไลน์เองเนี่ยเป็นธุรกิจที่ไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าคุณรู้กันอยู่แล้ว ธุรกิจออนไลน์คือธุรกิจที่เป็นโลกของคอนเทนต์และเป็นโลกของการโพสต์ Facebook โพสต์ภาพ เราได้เก็บภาพโฆษณาต่างๆนะครับไว้ใน Google Drive ซึ่งเมื่อเราถามว่าสื่อโฆษณาออนไลน์ของธุรกิจยูนิคอร์นเองเนี่ยอยู่ไหน พอเรากดปุ๊บนะครับ น้อง smart chatbot ของเราเองเนี่ยจะส่งลิงก์ให้เราเองเนี่ยเข้าไปดู แล้วก็จะมีโฟลเดอร์ต่างๆ นานารวมไปถึงรีวิวนะครับ รวมไปถึง ad recruit นะครับ ซึ่งเป็น ad ที่บอกว่ารับสมัครตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับผม แล้วก็มีภาพสินค้าต่างๆ นานาที่เราเองเนี่ยทำเพิ่มแล้วก็จัดเก็บไว้ในถัง Data นี้ไว้ให้นะครับ เพื่อทำให้นักธุรกิจและเราเองเนี่ยไม่ต้องมาทักท้วงกันว่าเอ้ย ad โฆษณานี้อยู่ไหน อันนั้นอยู่ไหนรีวิวอยู่ไหนนะครับ เราขอน้อง100รอบน้องก็ส่งให้เรา100รอบนะครับสำหรับน้องแชทบอทนะครับผมคราวนี้สำหรับนักธุรกิจยูนิคอร์นที่ฟังผมในตอนนี้นะครับที่เป็นมือใหม่เลย นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เราเองเนี่ยเริ่มเข้าห้องเรียนนะครับ ห้องเรียนเริ่มต้นธุรกิจสอนคนใหม่สร้างรายได้สำหรับธุรกิจยูนิคอร์นนะครับ ก็คือการเลือกเมนูที่บอกว่าห้องเรียนเริ่มต้นธุรกิจ หลังจากเรากดเมนูนี้แล้วเองเนี่ย AI Chatbot ก็จะส่งลิงก์ห้องเรียนให้เราซึ่งเป็นห้องเรียนออนไลน์นะครับ มีพี่น้องยูนิคอร์นหลาย ๆ คนเองเนี่ยที่เข้าไปในห้องเรียนนี้นะครับ แล้วก็สามารถสร้างรายได้จากคำแนะนำแล้วก็การ training การเรียนรู้ในห้องนี้นะครับ แล้วรู้จักวิธีการสร้างรายได้ออนไลน์เองเนี่ยในห้องเนี้ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แม้แต่เราไม่มาเจอกันนะ ในยุคโควิดนี้เองเนี่ยบางคนอยู่อุบลอุดรหนองคายหรือต่างจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายเองเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้ได้จากห้องนี้นะครับผมหลังจากนั้นเองเนี่ยเมื่อเราเข้าไปในห้องนี้แล้วเองเนี่ยจะเกิดปัญหาเรื่องหนึ่งผมเชื่อทุกคนเป็นเหมือนกันเลยก็คืออินเทอร์เน็ตมันโหลดช้า พอเรากดเข้าห้องนี้แล้วเองเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์โหลดช้าเกิดขึ้นนะครับ ผมแนะนำ trick ง่ายๆเลย ให้เรามองหาจุด 3 จุดบริเวณด้านหัวมุมด้านขวามือนะหัวมุมด้านขวามือเองเนี่ยจะมีจุด 3 จุดอยู่ เราไปกดจุด 3 จุดนี้นะครับ แล้วก็กดเลือกเมนูที่เรียกว่า Open Other App นะ Open in Other App นะครับพอเรากดเมนูนี้ปุ๊บนะครับเขาจะพาเราเนี่ยย้ายไปยังแอปพลิเคชันที่เราล็อกอินไว้แล้วก็จะสามารถเข้ามาในกลุ่มสมาชิกของ Unicorn NewGen สอนคนใหม่สร้างรายได้ ซึ่งชุดความรู้นะครับแล้วก็ชุดแนวทางการทำธุรกิจเองเนี่ยถูกส่งตรงจากบริษัทเลยนะครับโดยมีการไลฟ์สดสอนกันอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดสอนสินค้านะการทำคอนเทนต์ business การขายนะครับแล้วก็การชวนคนเข้ามาในธุรกิจรวมไปถึงการเข้าใจธุรกิจก่อนที่เราจะต้องเริ่มต้นไปทำธุรกิจกันนะครับต่อมาครับผมเป็นช่องทางการติดต่อธุรกิจยูนิคอร์นเห็นไหมครับสำหรับคนใหม่เองเนาะนอกจากที่เราเองเนี่ยจะต้องไปเชิญคนมาแล้วอ่ะก่อนที่เราจะต้องไปเอาข้อมูลอะไรใดๆไปให้ใครผมอยากจะให้เราเนี่ยเริ่มต้นรับผิดชอบที่ตัวเราก่อนการรับผิดชอบที่ตัวเราเองเนี่ยก็เริ่มต้นจาก1อัปโหลดเอกสารใช่ไหมครับอัปโหลดเอกสารในระบบอะไรเสร็จสับเสร็จนะครับผมก็เข้ามาติดตามทุกสื่อของบริษัทเมื่อเรากดช่องทางการติดต่อเราเองเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอ่ะมี YouTube ให้นะครับผมมี YouTube ให้ติดตามนะครับผมก็จะเป็นข้อมูลข่าวสารของบริษัทนะครับมีFacebook Fanpage ของ Unicorn Business Official Facebook Fanpage ของ Unicorn Business Academy นะครับแล้วก็เป็นห้องเรียน Facebook กลุ่มปิดของธุรกิจนักธุรกิจ Unicorn New Gen สอนคนใหม่สร้างรายได้นะครับแล้วก็เป็น Line Connect นะครับสำหรับ Line Connect เองเนี่ยจะมีหน้าที่นะครับผมสำหรับ ใช้ในการแจ้งปัญหาต่างๆนะครับผมหรือว่าสำหรับอยากจะคุยกับแอดมินนะครับเนาะจะไม่ใช่บอทตอบนะครับจะเป็นแอดมินตอบโดยคนเลยนะครับผมทีนี้อีกอันนึงก็คือSmart Unicorn AI นะครับผมตัวนี้เองเนี่ยผมก็ต้องบอกทุกคนไว้ตรงนี้นะครับว่าเราต้องกดเพิ่มเพื่อนทุกขั้นตอนก่อนที่เราเองเนี่ยจะเริ่มไปบอกทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเครื่องมือ AI ของเรานะครับผมออกแบบมาเพื่อรู้ใจเพราะว่าธุรกิจที่เป็นธุรกิจผู้คนเองเนี่ยถังข้อมูลหรือว่าทุกอย่างทุกสิ่งอ่ะถ้าเกิดเราจะจัดเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือเราอย่างเดียวเผลอๆมันเต็มนะครับก็เลยจัดเก็บไว้ใน AI Chatbot นะครับเวลาเราจะเรียกขออะไรเนี่ยเราก็สามารถเรียกขอได้เราสังเกตไหมครับเมื่อเมนูมันเลื่อนไปไกลๆแล้วเองเนี่ยเราจะเห็นเมนูด้านล่างที่เป็นปุ่มเล็กๆปุ่มตรงนี้เราเรียกว่า Quick Reply นะครับ Quick Reply เมื่อเราเองเนี่ยเห็นเมนูต่างๆนานาเหล่านี้เองเนี่ยเราก็ลองกดดูนะครับเพราะว่าเราอาจจะไม่ต้องเลื่อนไปดูข้างบนก็ได้นะครับเพราะว่ามันเลื่อนไปไกลแล้ว เราก็เลือกเมนูตรงนี้นะครับที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือ เอกสารเริ่มต้นธุรกิจอ่ะพอเรากดเลือกเอกสารเริ่มต้นธุรกิจพอเรากดลิงก์เข้าไปเนี่ยนะครับผม น้อง AI Chatbot จะส่งลิงก์มาให้เราก็จะเห็นลิงก์อ่ะเห็นไหมฮะเห็นลิงก์ไหม นะครับลิงก์ตรงนี้เองเนี่ยก็จะทำให้เราเองเนี่ยได้รู้ว่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ลิงก์ตรงเนี้ย มีแฟ้มสปอนเซอร์ธุรกิจทุกภาษาภาษาอังกฤษนะภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาเมียนมา ภาษากัมพูชานะครับ แฟ้มแคตตาล็อกนะครับ เราก็มีภาษาอังกฤษ ภาษาเมียนมา ภาษากัมพูชาลองเข้าไปดูหน่อยสิ ลองเข้าไปดูสักนิดสักหน่อยสิครับ เข้าไปดูปุ๊บ จะเป็น any flip นะครับ ผมจะเป็นแฟ้มสปอนเซอร์แบบนี้ เราสามารถเปิดด้วยมือด้วยในโทรศัพท์มือถือได้เลย โคตรทันสมัยและไฮเทคมากๆสำหรับธุรกิจยุคนี้นะครับผม คราวนี้ในขณะเดียวกันเองเนี่ยนะครับผมสำหรับ เราจะเห็นเมนูอันนึงที่ผมไม่ได้เล่นให้ดูก็คือเมนู ที่เป็นสินค้าจัดจำหน่ายนะครับ สมมุติเราอยากรู้ว่ายูนิคอร์นเองเนี่ยมีสินค้าจัดจำหน่ายอะไรนะครับ เราก็เข้าไปกดปุ่มดูสินค้าจัดจำหน่ายได้เลย AI ก็จะส่งข้อมูลสินค้าจัดจำหน่ายมาให้เป็นแนวคอลัมน์เซลลายขวางนะครับ เราสามารถเลื่อนดูได้เลย เลื่อนดูได้เลย หลังจากที่เราเลื่อนดูแล้วเองเนี่ยเราสนใจรายละเอียด เรากดรายละเอียด สมมุติวันนี้ผมสนใจรายละเอียดของยูนิคอล่านะครับ ผมก็กดรายละเอียดยูนิคอล่านะครับ ก็จะส่งเป็นตัวหนังสือมาให้ แล้วก็คลิปวิดีโออธิบายโดยง่ายนะครับสำหรับสมมติมี prospect ถามเราว่า เอ้ย ที่ยูนิคอร์นมีคอลลาเจนไหม ขอข้อมูลคอลลาเจนหน่อยนะครับ เราก็มากดเอาที่ AI Chatbot นะครับ แล้วก็ Copy ตรงเนี้ยส่งมาให้ prospect ได้เลย ก็จะเป็นทั้งลิงก์ YouTube ด้วย แล้วก็เป็นทั้ง text ตัวหนังสือให้ได้ศึกษาหาข้อมูลกันด้วยนะครับ โอ้โห โคตรง่ายได้เลย คราวนี้ในขณะเดียวกันนะครับผมสำหรับคนใหม่ที่เข้ามาในกลุ่ม แล้วยังไม่ได้ทดลองใช้สินค้าหรือยังไม่เคยซื้อสินค้าเองเนี่ยเมนูตรงกลุ่มนี้เองเนี่ยก็จะมีเมนูสั่งซื้อสินค้าให้ เมื่อเราลองกดเมนูสั่งซื้อสินค้าปุ๊บเองแล้วเองเนี่ยเมนูเองเนี่ยจะพาวิ่งไปที่ AI Upsell อันนี้ผม proud to be present มากเลยนะครับสำหรับ AI Upsell เพราะว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งเดียวนะครับผมในธุรกิจนะครับผมและก็เป็นเครื่องมือหนึ่งเดียวที่เป็นเครื่องมือที่เป็นแสนยานุภาพที่รุนแรงที่สุดในธุรกิจออนไลน์ เพราะว่ากลุ่มแม่ค้าออนไลน์นะครับจะเบื่อมากกับการที่จะต้องมานั่งตอบลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมง แต่สำหรับธุรกิจออนไลน์ของยูนิคอร์นคุณไม่ต้องตอบ ลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมง เพราะเรามี AI Upsell เป็นคนช่วยตอบข้อมูลให้ตลอด 24 ชั่วโมง สมมติผมจะซื้อยูนิคอล่า ผมเลือกยูนิคอล่าเสร็จปุ๊บผมก็ต้องเลือก จำนวนเมื่อผมเลือกจำนวนผมเลือกจำนวนเสร็จเลือกจำนวน หลังจากผมเลือกจำนวนเสร็จแล้วเองเนี่ยนะครับผม AI ก็จะสรุปนะครับผมว่าจำนวนเองเนี่ยถูกต้องนะค่าส่งนะส่งAI บอกเลยนะครับว่าถ้าสั่งครบ 3,000 บาทส่งฟรีนะโอเคไหม ผมเลือกให้ครบ 3,000 นะครับ AI ก็จะถามต่อว่าจะเลือกจัดส่งนะครับผมไปที่บ้านหรือไปรับที่หน้าสาขานะครับถ้าเกิดสมมุติเลือกที่บ้านนะครับ AI เองเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นลูกค้าเก่าแล้วเขาจะมีการจดจำนะครับผมสถานที่อยู่จัดส่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ผมเคย demo มาก่อนหน้านี้แล้ว มันก็เลยมีข้อมูลจัดเก็บพื้นฐานของผมไว้ แต่ถ้าเกิดผมบอกว่าผมเป็นนักธุรกิจยูนิคอร์นแต่ผมอยากจะส่งให้กับลูกค้าของผม ผมก็ไปแก้ข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลลูกค้าได้เลย นะครับหลังจากนั้นเองเนี่ย AI ก็จะทำการสรุปบิลนะครับผมสรุปค่าใช้จ่ายให้นะครับผมแล้วก็สรุปค่าจัดส่งแต่สั่งครบ 3,000 บาทส่งฟรีถูกต้องไหมครับเมื่อเสร็จแล้วเองเนี่ยนะครับผม AI ก็จะสรุปนะครับผมยอดโอนนะครับผมเลขบัญชีที่เราจะต้องโอนเข้าไปอนาคตจะมีการต่อพ่วงนะครับผมในการชำระผ่านบัตรเครดิตนะครับแล้วก็อนาคตก็จะมีผ่านชำระผ่านPayPal ชำระผ่านอะไรต่างๆนานาได้เยอะแยะมากมายนะครับเราพัฒนาไปไกลแล้วนะครับ คราวนี้เมื่อเราเอาตอนนี้เป็นก่อนเป็นการโอนแบบปกตินะครับก็จะมีเลขบัญชีธนาคารให้ปลายทางก็คือโอนไปที่บริษัท Unicorn Business Corporation นะครับเมื่อเราโอนไปที่บริษัท Unicorn Business Corporation เสร็จแล้วเองเนี่ยเราก็ให้เราส่งสลิปส่งเข้าไปใน LINE เหมือนเดิมนะครับ AI Upsell เนี่ยจะทำการตรวจสอบว่าสลิปเนี่ยจริงหรือเท็จถูกต้องไหมถ้าสลิปเองเนี่ยถูกต้องนะครับ AI Upsell เองเนี่ยก็จะส่งต่อข้อมูลไปให้แอดมินเพื่อตรวจสอบดูว่ายอดโอนเนี่ยถูกต้องกับยอดสั่งซื้อไหม ถ้าแอดมินเองเนี่ยตรวจสอบเสร็จแล้วว่ายอดโอนกับยอดสั่งซื้อตรงกันนะครับก็จะทำการสรุปบิลใบเสร็จแล้วก็ถามว่าจะให้ลงคะแนนเนี่ยที่ใครจะให้ลงคะแนนไปที่รหัสไหนนะครับเพราะว่าที่อยู่จัดส่งเองเนี่ยเราทำสำเร็จแล้วตอนที่เขาถามว่าจะส่งไปที่ไหนใช่ไหมครับนั่นหมายความว่ารหัสเราเองเนี่ยสามารถส่งไปให้ทีมงาน downline ลูกค้าอะไรได้หมดเลยแต่คะแนนที่ได้มาเองเนี่ยจะให้ลงคะแนนที่ใครนะครับผมนั่นหมายความว่าสะดวกสบายนะครับผมหลังจากทำการชำระเสร็จแล้ว AI Upsell จะทำการถามว่าจะลงคะแนนที่ใครหลังจากที่เราเนี่ยจะขอลงคะแนนแล้วเองเนี่ยนะครับผมนะหลังจากที่ลงคะแนนเสร็จแล้วหลังจากสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับผมไม่เกิน2นาทีคะแนนเองเนี่ยจะถูกลงในผังธุรกิจแล้วของจะถูกจัดส่งออกจากบริษัทไปที่ที่อยู่ปลายทางของลูกค้าหรือบ้านเราเองเลยทันทีแบบง่ายดายเห็นไหมครับ ถ้าผมเป็นนักธุรกิจยูนิคอร์นเนี่ยผมยังคงยังนอนอยู่เลยอ่ะหรือว่ายังนอนกลางวันเลี้ยงลูกอยู่บ้านอยู่เลยหรือว่าเลี้ยงยังคงกินข้าวยังคงเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยู่บ้านอยู่เลยนะครับแต่ว่า AI เองเนี่ยทำงานแทนให้หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอันนี้คือระบบต่อพ่วงนะครับผม EP ที่ 1 นี่แค่ EP ที่ 1 นะครับนี่คือ map ที่เรียกว่าเป็น map intro สำหรับเครื่องมือ AI ของธุรกิจยูนิคอร์นในจักรวาลของ AI เองเนี่ยที่ผมบอกครับ AI มีเยอะแยะมากมายหลากหลายตัวมากแต่ที่สำคัญคือ AI ของธุรกิจยูนิคอร์นเท่ากับรู้ใจว่าการทำธุรกิจอ่ะเมื่อเราอ่ะ ตั้งใจจะทำธุรกิจแล้วเราไม่ว่างเราต้องการคานผ่อนแรงเราจึงออกแบบเครื่องมือ AI มาเพื่อเป็นคานผ่อนแรงให้นักธุรกิจที่อยากจะทำธุรกิจยูนิคอร์นและอยากจะมุ่งหน้ามุ่งตาเข้าสู่ธุรกิจออนไลน์เองเนี่ยก็สามารถเริ่มต้นทำธุรกิจได้อย่างง่ายดายเลยเพียงแค่ ชวนเพื่อนมาสมัครนะครับแล้วก็ให้เพื่อนเราเองเนี่ยนะครับผมเข้ามาในลิงก์ของ AI Chatbot และ AI Upsell เพียงเท่านี้ครับการซื้อขายก็จะเกิดขึ้นแบบอัตโนมัติแต่ถ้าเกิดอยากรู้เทคนิคขั้นสูงเป็นยังไงนั่นเองเนี่ยให้เรานะครับผมกดติดตามในห้อง Unicorn New Gen สอนคนใหม่สร้างรายได้เราจะมีการสอนการใช้เครื่องมือเหล่านี้ครับผมให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด นะครับในธุรกิจยูนิคอร์นนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเป็นคลิปวิดีโอ EP ที่ 1 เดี๋ยวเราไปติดตาม EP ที่ 2 ว่า EP ที่ 2 เองเนี่ยจะมีความวิลิศมาหรายังไงกับ AI Generation ตัวต่อๆไปของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ใครที่สนใจธุรกิจยูนิคอร์นคุณพลาดไม่ได้นะครับที่จะรู้จัก AI Chatbot ของ Smart Unicorn AI ที่เปรียบเสมือนเลขาและก็นักขายดีๆในมือของคุณ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ